สวัสดีค่ะคลิปนี้ค่ะสำหรับคนนำมารับของฟรีค่ะ จะเป็นเรือลำนี้เลยนะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นั่นเอง ติดอยู่ที่ไหล่ของเราแบบนี้เลย ชิ้นนี้นะคะจัดด้วยกันทั้งหมด สองพัน ชิ้นค่ะสำหรับแบบที่แจกของฟรีนะคะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีชื่อว่า Ship Merge Simulator นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาในแบบเราเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นปุ่มฟรี จี ซี นั่นเองนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการรับของฟรีค่ะ คืออันแรกนะคะ เราเนี่ยจะต้อง rebirth ค่ะ ให้ครบทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเรานะคะจะต้อง merge เรือเนี่ยให้ครบนะคะทั้งหมด ห้าร้อย ลำนั่นเองนะคะทั้งหมด ห้าร้อย ครั้งค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งในการรับของฟรีนะคะเขาบอกว่าให้จอยกลุ่มแล้วก็กดไลค์เกมนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์กลุ่มของเขาให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มนี้นั่นเองนะคะทุกคนส่วนสำหรับวิธีการกดไลค์เกมนะคะ ก็เข้าไปเล่นในเกมก่อนค่ะ แล้วก็มากดไลค์นะคะ แบบนี้เลยนะ ซึ่งหากว่าทุกคนนะคะทำ quest สำเร็จเนี่ยสามารถมากดปุ่มนะคะคำว่าเคลมเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยค่ะสำหรับวิธีการ rebirth ค่ะทุกคนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นป้ายอยู่นะ การ rebirth นะคะเราเนี่ยจะต้องเก็บสะสมค่ะ เป็นเหรียญนะคะ ทั้งหมด สองแสนนะคะ จึงจะสามารถมา rebirth ครั้งแรกได้ค่ะ โดยทุกคนเนี่ยจะต้อง rebirth นะคะให้ครบตามที่เขาบอกเลยนะ ทั้งหมด สาม ครั้งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะสำหรับการ merge เรือเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นน้ำนะ แล้วก็มีเป็นเรือด้วยค่ะ ทุกคนนะคะสามารถ merge เรือเนี่ยโดยการกดนะคะคลิกลากเนี่ยเรือที่มันเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอามาประกบกันแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นการ merge นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ โดยเมื่อเรานะคะ merge เรือแล้วเนี่ยมันจะได้นะคะเป็นเหรียญมาด้วยนะ ก็มาเก็บกันได้เลยค่ะทำแบบนี้วนไปนะคะ merge เรือตรงนี้ค่ะ merge ไปเรื่อยนะคะ แล้วก็มาเก็บเงินนะคะ ตรงนี้นะ เก็บสะสมค่ะ ไป rebirth นะคะ แล้วก็ทำ quest ให้ครบเรียบร้อยค่ะ ก็ยังไงนะคะ คลิปนี้ก็ไม่เพียงนี้นะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ